อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวกันค่ะ วันนี้ค่ะหลังจากจบรายการอินกิกาโยนะคะลิซ่าค่ะเธอยังคงมีงานแฟนไซน์ต่อด้วยนะคะ และดูเหมือนว่าค่ะเธอจะถูกบลิงหลอกล่อนะคะ จนหลุดอาการทาสแมวออกมาอีกแล้วอะค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะขออัปเดตข่าวสารของสาวโรเซ่กันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเธอนะคะบินกลับจากอเมริกาค่ะ หลังจากที่เธอนะคะไปร่วมงานเมทกาล่ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ถึงเกาหลีใต้นะคะ โดยสวัสดิภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนทางด้านน้องลิซ่านะคะ วันนี้ค่ะเธอมีไปออกรายการอินกิกาโยนะคะ ก็เห็นพี่ๆทีมแดนเซอร์ของ YG นี่แหละค่ะ ก็มาขอถ่ายรูปกับเธอนะคะ ด้านหลังเวทีด้วยนะคะ และที่น่าประทับใจกว่านั้นนั่นก็คือนะคะ พี่ซูค่ะเธอตามไปเฝ้าน้องด้วยนะคะ ในการอัดรายการนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าอะค่ะ แถมเธอค่ะยังมี ขนมนะติดไม้ติดมือไปฝากเหล่าบรรดาทีมงาน แล้วก็ทีมแดนเซอร์ด้านหลัง YG ด้วยนะคะ ซึ่งต่างค่ะก็ได้ขนมแบบนี้กันทั่วหน้าเลยนะคะ เห็นเขาค่ะก็เอามาอวดกันใน IG นะคะ และแน่นอนค่ะว่าครั้งนี้ค่ะไม่ใช่ครั้งแรกนะที่พี่ซูทำแบบนี้นะคะ แต่เธอทำแบบนี้ให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะ ตอนที่ออกโซโล่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจนนี่หรือว่าโรเซ่นะ เธอก็เอาขนมไปฝากค่ะ และตานี้เป็นของลิซ่าใช่ไหมเธอก็ทำมาให้ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งเราสตาฟทีมงานนะในรายการแล้วก็ ทีมแดนเซอร์นะได้กันหมดเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะคะว่าโปรดให้ความรักกับลลิสากันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็บอกอีกด้วยนะคะว่ายินดีด้วยนะกับการออกอากาศครั้งแรกของลิซ่าอะไรแบบนี้ค่ะ เห็นเราก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ พี่ซูนี่ดูแลน้องดีมากจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ในงานแฟนไซน์วันนี้นะคะ ก็มีบลิงค์ค่ะถามลิซ่าว่าโอ้จริงหรือเปล่าที่พี่ซูมาหา เธอก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเช้ามากๆค่ะ แต่ว่าพี่ซูค่ะ เธอก็อยู่ข้างๆหนูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ จริงๆก็มีการบอกพี่ไปว่าโอ้พี่ไม่ต้องมาก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเช้ามากจริงๆนะคะ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าจะประมาณตีสี่เนาะ พี่ซูก็อยู่กับน้องอะค่ะ น่ารักมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ในงานแฟนไซน์วันนี้นะคะ ก็มีคนนะคะ ที่รู้ว่าลิซ่าเป็นทาสแมวใช่ไหม แฟนคลับค่ะ ก็เลยมีการอุ้มแมวนะ มาทักทายกับลิซ่าด้วยค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าค่ะ ลิซ่าก็เลยออกอาการทาสแมวแบบนี้นะคะ อย่างที่เห็นค่ะ ส่วนอีกคนก็มีการทำที่คาดผมนะคะ เป็นเจ้า 6L เนี่ย มาอวดให้ลิซ่าได้ดูด้วยนะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะก็ทำตาโตนะ ชอบใจใหญ่เลยนะคะ เธอก็น่ารักจริงๆค่ะ แล้วก็บลิงก็รู้จุดอ่อนตรงนี้ใช่ไหม ก็เลยเอามาให้เธอได้ดูนะคะ ซึ่งเธอก็ถูกใจมากๆค่ะ โดนบลิงหลอกล่อไปนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับอินเตอร์อีกคนหนึ่งนะ ได้คุยกันกับเธอค่ะ ลิซ่าค่ะไปแซวเธอนะคะ บอกว่าฉันจำผนังห้องเธอได้นะ แล้วบลิงอินเตอร์ค่ะ ก็มีการแซวกลับด้วยนะคะ ว่าบอกว่าผนังของลิซ่าเนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ <laughs> ก็เป็นโมเมนต์ฮาๆดีค่ะ YG ค่ะ ยังคงใช้ผนังแฟนไซน์นะเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ด้วยค่ะแอดก็เอาบางช่วงบางตอนนะ เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ วันนี้เธอไปออกงานแฟนไซน์ด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า